One, two, one, two, three, four.
คุณคิดยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่คะ
คิดว่า ไปซื้อเครื่องบินสักลำหนึ่งนะคะ แล้วก็ คิดว่าจะไปเที่ยว ปารีสสัก1 ปีประมาณนี้ค่ะ
One, two, one, two, three, four.
คุณคิดยังไงกับการเป็นไฮโซหน้าใหม่คะ
กลุ้มใจนิดนึงค่ะ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยค่ะ เบาเลยเบาเลย โอ๊ย เหนื่อยค่ะ กว่าจะทำอะไรยากมากเลยค่ะ พอค่ะ ไม่มีเวลาค่ะ โทรศัพท์เข้าค่ะ เข้าค่ะ เข้าค่ะ เข้าค่ะ
One, two, one, two, three, four.
คุณคิดยังไงกับที่มีแบบหน้าตาสวยกว่าใครๆคะ มีจุดเด่นกว่า มีจุดเด่นกว่าใคร มีจุดเด่นกว่าใครๆ
ถ้าเราเลือกได้เราก็จะไปทำมันสวยกว่านี้นะคะกว่านี้นะคะกว่านี้นะคะ ที่เกาหลีอะไรก็ดีค่ะ โอเคค่ะ